ปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดจากการฉีดฟิลเลอร์ที่คุณหมอเจอมากที่สุดในปี 2025 เนี่ยคืออะไรครับคุณหมอ
คนมาปรึกษาในเรื่องของฟิลเลอร์บริเวณใต้ตาที่มีเป็นก้อนหรือบวมขึ้นมา เกิดจากการที่ฉีดฟิลเลอร์ที่ตำแหน่งผิดชั้นหรือว่าผิดเทคนิคทำให้โอกาสที่ตัวเวลาทำโปรแกรมฟิลเลอร์แล้วเนี่ยมีโอกาสรวมตัวกันจับเป็นก้อนได้หลังจากฉีดไประยะเวลาหนึ่งแล้วอาจจะไม่ได้เห็นทันทีหลังทำเหตุผลที่ 2 ก็คือการที่ฉีดปริมาณที่มากเกินไป มีโอกาสที่ฟิลเลอร์เนี่ยมันมีโอกาสบวมขึ้นมาได้สูง รวมถึงถ้าฉีดผิดเทคนิคอีกก็ทำให้ยิ่งเป็นก้อนขึ้นมา 3 ก็คือการที่ฉีดแล้วไม่ใช่ฟิลเลอร์แท้นะคะ ตัวโปรแกรมฟิลเลอร์ที่ปลอมหรือว่าผสมสารอื่นร่วมด้วย ก็จะมีโอกาสจับตัวเป็นก้อนขึ้นมา เป็นตุ่มขึ้นมา แล้วก็ไม่ได้สลายตามธรรมชาติ
เรื่องฟิลเลอร์เป็นก้อนนี่คือคุณหมอเจอบ่อยมากไหมครับคุณหมอ
ส่วนใหญ่เจอบ่อยโดยเฉพาะใต้ตา ก็เลยจะต้องมาปรึกษาแล้วก็ทำการแก้ไข แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม การแก้ไขตำแหน่งด้วย hyaluronic acid ก็เป็นตำแหน่งที่เติมเต็มทดแทนกระดูกที่ทรุดหรือว่าไขมันชั้นลึกที่มันหายไปเนาะ ยังไม่ได้มีแบบตัวไหนมาทดแทนตรงนี้ได้ แม้ว่าจะเป็นสารกระตุ้นคอลลาเจนที่เพิ่มคุณภาพผิว แต่ก็ไม่ได้ทดแทนตัวกระดูกชั้นลึกที่หายไปอยู่ดีค่ะใช่
แล้วการเป็นก้อนของฟิลเลอร์ครับคุณหมอ เกิดในตำแหน่งอื่นได้ไหมคะนอกจากใต้ตา
จริงๆก็เกิดได้แต่ว่าอาจจะพบน้อยหน่อย หลายคนที่ไม่เคยทำการโปรแกรมตัวฟิลเลอร์อะค่ะ จะรู้สึกกังวลเวลาฉีดไปแล้ว จะรู้สึกคลำได้ โดยเฉพาะในประมาณ 7 วันแรกหรือถึง 14 วัน เนื่องจากเวลาเราฉีดเข้าไปแล้วค่ะ ตัวฟิลเลอร์หรือว่าตัว hyaluronic acid เนี่ยค่ะ มันยังไม่ได้เซ็ตตัวดี การที่เราคลำได้ไม่ต้องแปลกใจเป็นเรื่องปกติ โดยเฉพาะ 2 สัปดาห์แรกค่ะ หลังจากนั้นตัว hyaluronic acid เนี่ยค่ะ มันจะทยอยกลืนไปกับผิวเองนะคะ จนเราแทบจะคลำไม่ได้เลย
แล้วถ้าเป็นก้อนนี่คือสามารถแก้ไขได้ไหมครับคุณหมอ
สามารถแก้ไขได้ในกรณีที่ 1 เติมชั้นตื้น เราก็มาฉีดตัวยาที่ช่วยสลายตัว hyaluronic acid ตัวนี้ค่ะ ให้มันสลายที่กลายเป็นก้อนให้มันแบบกลายเป็นน้ำแล้วก็เหลวแล้วก็เนียนขึ้น แล้วก็ถ้าฉีดปริมาณมากเกินไปเราก็สามารถสลายบางส่วนให้ลดตัวปริมาณได้
อืม
แต่ถ้าเป็นกรณีที่ไม่ใช่ฟิลเลอร์แท้หรือว่าเป็นสารผสมอื่นๆที่ไม่ใช่ hyaluronic acid ก็จะไม่สามารถสลายตรงนี้ได้ อาจจะต้องถึงขั้นผ่าตัดหรือว่าดูดออกเลย
อย่าให้มีปัญหาตั้งแต่แรกดีกว่าเนาะคุณหมอ
ถูกต้องค่ะ